Bonjour comment allez-vous สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณดาธรรมปัญญานะคะ ชื่อเล่นชื่อปื้ม ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมาแตเดอีค่ะ ชั้นม ห้า นะคะ อยู่สายศิลป์ฝรั่งเศสค่ะ ก็วันนี้นะคะมาดูกันดีกว่าว่าเวลาว่างๆของปื้มเนี่ยปื้มทำอะไรบ้าง
They made a statue of us.
ก็วันว่างๆของปื้มนะคะ หลังจากที่อ่านหนังสือมาเยอะมากๆเลย ก็อยากจะหาที่ที่ผ่อนคลายบรรยากาศดีๆ ต้นไม้เยอะๆนะคะ ก็เลยมาที่นี่นะคะสวนรถไฟค่ะ
Their gum, take photographs.
วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาขี่จักรยานกัน ตามมาขี่จักรยานกันเถอะ
Name a city after us. And later say it's all our fault. Then they'll give us a talking to. Then they'll give us a talking to. 'Cause they've got years of experience. We're living in a
อันเล่
den of thieves, rummaging for answers in the pages.
ไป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 เงี้ยเหมือน go go ภาษาอังกฤษไง
We're
ฝรั่งเศส
living in a
ฝรั่งเศสฝรั่งเศส
den of thieves,
Allez allez มาเร็ว
and it's contagious, and it's contagious, and it's contagious, and it's contagious.
ก็อยากจะฝากโครงการ Young iSmart สองพันสิบสาม นะคะ และเพื่อนๆสามารถช่วยโหวตช่วยเชียร์ปื้มได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ สามารถมาเจอปื้มได้ที่งานมหกรรมหนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
And though our parts are slightly used, new ones are slave labor you can keep.